นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค ปัจจุบันนี้พัฒนาไปเป็น 30 บาทรักษาทุกที่ ทำได้สำเร็จแล้วครับ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยใช้นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ป่วยที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ นี่เป็นพัฒนาการที่เริ่มจาก 30 บาทรักษาทุกโรค ที่ประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ให้ความนิยมและศรัทธานโยบายนี้เป็นอย่างมาก เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเวลาที่ทุกข์ยากที่สุดของชีวิตครับ คนไม่เคยป่วยไข้ไม่ทราบ แต่ผมเชื่อมั่นว่า โครงการรักษา 30 บาทรักษาทุกโรค ทุกครอบครัวในประเทศไทยได้ใช้ครับ ไม่ว่าปู่ว่าย่า ลุงป้าอาวอาลูกหลานเหลนหล่อน คนใดคนหนึ่งในครอบครัว ในตระกูลนั้นต้องได้ใช้ 30 บาทรักษาทุกโรค สมัยก่อนไม่ทราบว่าคนไหนเกิดทันหรือเปล่า มีคนไข้อนาถา ไม่มีห้องรักษาพยาบาลครับ นอนอยู่ตามราวบันไดของโรงพยาบาล นอนไปตามระเบียงต่างๆ ของโรงพยาบาล น่าทุเรศจริงๆ ครับ พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรพรรคไทยรักไทย เข้ามาบริหารประเทศ ใช้นโยบายรักษา 30 บาทรักษาทุกโรค ประสบความสำเร็จมาจนปัจจุบัน นโยบายนี้จึงอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนครับ จึงขอต้อนรับนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ 30 บาทรักษาทุกที่ ชาวไทยเปรมปรีสโมสร ป่วยที่ไหนรักษาได้ทุกขั้นตอน คนอีสานออนซอน พร้อมชัยโย ชัยโยครับ นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้ผมอยู่กับพรรคไทยรักไทย อยู่กับทักษิณชินวัตรจนปัจจุบัน ไม่ได้ย้ายพรรคไปอยู่ที่ไหนเลยครับ อยู่ที่ไทยรักไทย พลังประชาชนและเพื่อไทยตลอดมา ขอแสดงความยินดีปรีดากับพี่น้องชาวไทย นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ครับสำเร็จแล้วครับชัยโยครับ